ได้รับความยุติธรรมแล้วสำหรับแอน ทองประสม หากย้อนเรื่องราวนี้กลับไปในวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2565 แอนถูกขโมยทรัพย์สินในคอนโด ทั้งเงินสดและเครื่องประดับ มูลค่าความเสียหายกว่า 20 ล้านบาท ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แกะรอยคนร้ายและเชิญผู้ต้องสงสัยมาให้ปากคำ จนกระทั่งจับตัวคนร้ายได้ในที่สุด ซึ่งเป็นลูกน้องสาวคนสนิท ทำหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ผู้ช่วยเลขาของแอน ซึ่งได้รับความไว้วางใจจนมีรหัสเข้าห้องพักในคอนโดได้ที่ผ่านมาแอนพยายามตามหาทรัพย์สินต่างๆ มีทั้งได้คืนและไม่ได้คืน กระทั่งเมื่อวานนี้ 28 สิงหาคม 2567 ผ่านมา 2 ปีแล้วสำหรับคดีนี้ ล่าสุดแอนได้อัปเดตผ่านอินสตาแกรมโดยการโพสต์ภาพยืนคู่กับทนายพร้อมแคปชั่นว่า จบแล้วค่ะ 2 ปีเต็ม กับมหากาพย์ Find My Diamonds เป็น 2 ปีที่มีเรื่องมากมายระหว่างทางให้ได้ต่อสู้และจดจำ ตอนแรกแอนเกือบถอดใจแล้วในการตามหาเอาทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปคืนมา จนวันหนึ่งมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเรียกแอนไปถามว่าเรื่องคดีความไปถึงไหนแล้ว อย่าหมดหวังไปตามกลับคืนมา ทุกอย่างมีทางออก เดี๋ยวช่วยกันคิด หลังจากนั้นระหว่างทาง แอนมีผู้คนใจดีมากมายที่คอยให้คำแนะนำ ให้ความรู้ชี้แนะแนวทาง และประคับประคองให้แอนผ่านเรื่องยุ่งยากนี้มาได้ ในวันนี้แอนได้รับความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้ว แอนกราบขอบพระคุณทุกๆท่านจากหัวใจที่ให้ความเมตตากับแอนด้วยนะคะ ซึ่งหลายคนที่เห็นโพสต์นี้ต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีที่แอน ทองประสมได้รับความยุติธรรมสักที อีจัน บันเทิงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่แอนด้วยนะคะ